อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันศุกร์นะครับที่ เก้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ขณะนี้ก็เป็นเวลา แปดโมงครึ่งนะครับ วันนี้ก็วันดีคืนดีครับ วันดีคืนดี อากาศดี มาสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทครับ ตามที่บอกท่านลูกค้าไว้ว่าจะรีบมาเนี่ย วันนี้ก็คือ ตัดเรื่องงานหมดเลยเพื่อที่จะมานะครับ สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทบางตัวเอาตังมาบริจาคนะครับ ก็ เด็กๆยังไม่ออกมาวันนี้เขาจะมีไปไหนกันอีกก็ไม่รู้นะครับ ก็ ก็คือเขาจะชวนไปดูเด็กๆ เพราะว่าเรามาบ่อย ก็ไม่ไปนะครับ เดี๋ยวบางตัวต้องกลับไปทำงานต่อ ก็บริจาคไป ห้าพัน บาทนะครับ ห้าพัน บาท ก็ไม่ไม่ก็ก็เป็นอย่างนี้นะ ร้านชวนชมบังโตและลูกค้านะ ก็ไม่ได้ลงชื่อรายละเอียดอะไร เพราะว่าลูกค้าหลายๆคนบอกไม่ต้องลงชื่ออะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ย บางโตก็รวมๆ มันได้ สี่พันสามร้อย กว่าบาท บางโตก็รวมก็เอาตังส่วนของบางโตออกไปด้วยให้มันได้ ห้าพัน บาท มันจะได้เป็นเลขกลมๆ แล้วก็นี่ผู้ผู้รับเงินนะครับนี่ แล้วก็นี่คณะกรรมการดูแล ก็เอามาบริจาคให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับ ขออนุโมทนาบุญ แล้วก็ขอให้ ผู้ที่ได้รับการบริจาคให้กับเด็กๆ ที่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทนี้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็ขอให้บุญกุศลในการทำบุญของลูกค้าทุกๆท่านในครั้งนี้ได้ส่งผลให้เจริญรุ่งเรือง แล้วก็ ก็มีมีมีผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วก็ญาติญาติทำบุญให้ก็ขอให้ไปภพภูมิที่ดีนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านครับ บางตัวจะลงเป็นคลิปสั้นๆนะ เพราะว่าเน็ตบางตัวมันน้อย ครับ ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับ ก็ ก็เนี่ยครับบางตัวมาทำอย่างนี้ตลอดนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปต่อที่ มูลนิธิอัลเกาซัตนะครับ ซึ่งเป็นเด็กกำพร้าและหญิงม่ายของทางอิสลามโดยเฉพาะ อันนั้นเป็นส่วนตัวของบางโตละ แล้วก็ไปที่ บริจาค ของของของยีบอยนะครับ ของยีบอยนี่น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ ก็เป็นบริจาคโลงศพและผ้าคืออะไรอะมูลนิธิเป็นเป็นมูลนิธิอีกอย่างนึงเป็นชมรมไทยมุสลิมอาสา ซึ่งช่วยศพไม่มีญาติพวกอะไรอย่างเงี้ยบางโตก็จะทำประจำบางโตก็จะเจียดนู่นนิดนี่หน่อยนะครับ เงินที่ลูกค้าให้มาลูกค้าให้ทิปมาลูกค้าฝากมาแล้วก็เงินที่เหลือนู่นนี่นั่นบางโตไม่ได้เก็บไปใช้ส่วนตัวนะครับบางโตจะเอามาใช้ เอากันกันไว้เนี่ยครับมันก็กว้างอยู่นะเอากันมาไว้เพื่อเอามาทำการพวกนี้เพราะว่าเราต้องรู้จักบริจาคเราจะเป็นผู้รับอย่างเดียวครับเราต้องเป็นผู้ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณครับสวัสดีครับ